ตราพราหมณ์โง่ รีบจัดการขุดดินลงไปตรงนั้นทันที สุนัขจิ้งจอกแสนกล ณเมืองพาราณสี วันหนึ่ง ชาวเมืองจัดงานนักขัตฤกษ์อย่าง เอิกเกริกมโหฬารยิ่ง ทุกคนจัดข้าวปลาอาหารและเหล้าเป็นอันมาก ไปตั้งไว้ในที่ต่างๆ เพื่อเซ่นแก่ยักษ์และผีบ้านผีป่าทั้งหลายตามประเพณีที่ทำติดต่อกันมาทุกๆปี ขันตกกลางคืน มีสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งลอบเข้าไปในเมืองโดยทางท่อน้ำ มันกินเนื้อและปลาอาหารพร้อมด้วยเหล้า แล้วเข้าไปนอนอยู่ในระหว่างพุ่มไม้จนสว่าง เมื่อตื่นขึ้นมาจึงฉุกคิดว่า ตอนนี้เรายังไม่ควรที่จะออกไปข้างนอก จึงไปนอนอยู่ข้างถนนแห่งหนึ่ง เมื่อเห็นผู้คนเดินผ่านไปผ่านมาก็นิ่งสงบอยู่ ขณะนั้น มีพราหมณ์คนหนึ่งเดินมา สุนัขจิ้งจอกได้ความคิดขึ้นว่า ธรรมดาพราหมณ์ย่อม งกเงิน เราจะหลอกพราหมณ์คนนี้ให้พาเราออกจากเมืองไปให้จงได้ ขันคิดแล้ว จึงลุกขึ้นยืนตรงหน้าพราหมณ์พลางกล่าวว่า ท่านพราหมณ์ เรามีเงินอยู่สองร้อยกหาปณะ ถ้าท่านจะเอา เราซ่อน ไว้ในรักแร้ของท่าน เอาผ้าคลุมให้ดี อย่าให้ใครเห็นจนพ้นจากเมืองไปแล้ว เราจะให้เงินจำนวนนั้น แก่ท่าน พราหมณ์ยินดีรับคำนั้น พราหมณ์เมื่อได้ฟังดังนั้นก็เชื่อใจ และทำตามคำขอของสุนัขจิ้งจอก พามันออกไปจากเมืองได้หน่อยนึง มันก็ถามขึ้นว่า ตอนนี้ถึงไหนแล้ว ถึงที่แล้ว พราหมณ์ตอบ ไปอีกน้อย สุนัขจิ้งจอกสั่ง และมันเวียนตอบอย่างนี้เรื่อยไปเรื่อยไป จนถึงป่าช้าใหญ่มันจึงบอกพราหมณ์ว่า วางเราลงตรงนี้แหละ เมื่อพราหมณ์วางลงแล้ว จึงบอกให้พราหมณ์ เอาผ้าห่มปูลง พราหมณ์รีบทำตามคำสั่งทันที นั่นไง เงินสองร้อยกหาปณะฝังอยู่ที่นั่น สุนัขจิ้งจอกออกคำสั่ง ท่านจงขุดเอาไปเถอะ ตราพราหมณ์โง่ รีบจัดการขุดดินลงไปตรงนั้นทันทีในขณะที่แกก้มหน้าก้มตาขุดอยู่นั้น สุนัขจิ้งจอกเจ้ากรรมก็ถ่ายอุจจาระลาดผ้าตาพราหมณ์ที่ปูไว้ แล้ววิ่งหนีเข้าป่าหายลับไป ขณะนั้น เทวดา ผู้อารักษ์ป่าอยู่เห็นเหตุการณ์เข้าดังนั้น ก็สงสารตาพราหมณ์ จึงปรากฏกายออกมาให้แกเห็น และบอกแก่พราหมณ์ว่า พราหมณ์เอ้ยท่านถูกไอ้จิ้งจอกต้มเอาเสียเปื่อยแล้ว เงินสองร้อยกหาปณะที่มันบอกไว้ให้ท่านขุดนั้นน่ะมันไม่มีหรอกเชื่อเราเถอะ อย่าขุดให้เมื่อยเลย จงกลับไปซักผ้าห่มของท่านเสียให้ดีแล้วไปทำงานของท่านเถอะ ว่าแล้วก็อันตรธานหายไป เมื่อพราหมณ์ได้ยินคำของเทวดาเช่นนั้นก็รู้ตัวในทันทีว่าถูกสุนัขจิ้งจอกหลอกเอาเสียแล้ว แต่ไม่ทราบว่าจะแก้แค้น มันได้อย่างไร เพราะมันหนีเข้าป่าไปเสียแล้ว จึงได้แต่ก้มหน้าก้มตา เก็บผ้าห่มที่เปื้อนอุจจาระกลับไปซักที่บ้าน แล้วไปทำงานตามหน้าที่ของตนต่อไป คติธรรมจากเรื่องนี้ เงินทองเป็นของต้องใจ คนที่ฉลาด เมื่อจะต้มคนโง่ เขาจะเอาเงินจำนวนมากๆออกมาล่อใจก่อนเสมอ ดังนั้น จงระวังให้ดี อย่าเห็นแก่เงิน อย่าเห็นแก่ได้ถ่ายเดียว จะช้ำใจตายภายหลัง